แมตช์แรกก็เจอพี่เบิ้มเลยว่ะ มา เจอเขี้ยวกุดผมหน่อย อุ้ยวืด อุ้ย ใจเย็นพี่ หนึ่งที โมง อย่ามาดูเอ้ยเดี๋ยว อย่ามาดูถูกเขี้ยวกุดผม อย่ามาดูถูกเขี้ยวกุดผม อุ้ย อย่ามาดูถูกเขี้ยวกุดผมชาร์จก่อน ชูด <laughs> ชูด อย่ามาดูถูกเขี้ยวกุดผม นี่ ควงสว่าน อุ้ยอุ้ยโดนโดน อย่ามาดูถูกเขี้ยวกุดผม ชาร์จชาร์จ ชูด โอ้ นี่นี่โดนกล้วยเลยนี่ นี่ชาร์จชูด <laughs> โคตรมันเลยตัวนี้ เคียวกุด ชูด ชูด โน ชูด ปุ้ง แล้วโมงไปหนึ่งที นี่ แล้วโมงไปทีนึงนี่ แล้วปั่น ปั่น โมง โคตรมัน เจอพ่อบ้าน เซบาสเตียน อุ้ยอุ้ยโชลิวเคนโชลิวเคนโชลิวเคน อุ้ยมันเคาน์เตอร์ได้เดี๋ยว หมุน ชาร์จชุด เป็นแค่พ่อบ้านจะมาสู้อะไรเคี้ยวกูดเคี้ยวกูดโหมชุด ชุด ไม่เอ่ยโคตรมันแล้วก็ชาร์จชุดเฮือ โมงไปหนึ่งที พลาดกดพลาดมันเกิน เออ โมง ทำอะไรอยู่ทางนี้พี่ชายชุดชาร์จ แม่งไม่โดนว่ะ นี่ ชุด ไอ้ชาติโมงไปเลย เจอเจฮุกล่ะ เจฮุกล่ะ ดวง <laughs> ไม่ออมมือนะเต็มที่ ไม่ออมมือไม่ออมมือเต็มที่นั้น เต็มที่ไปเลย อุ้ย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 โดนแล้วโดนแล้ว แม่งเงยวืดชาชุด ปากล้วยไปหนึ่งทีเอาวืด ชูดอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน โอ้โอ้โอ้โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โอ้ยโดนแล้ว ชูดอย่า ไปดู เฮ้ย ขยับดิ อุ้ยอุ้ยโดนโดนโดน เอาจัด แล้วพี่ชายเอาจัดไงฟันธรรมดาซะด้วยน่ากลัวจัดเลย นี่ ไม่เข้ามาเข้าไปแล้วนะ เอาเขาโยนเกมว่ะ ชูด เอาไม่โดน อุ้ย กลับมาแล้ว กลับมาแล้วยังไงเล่า โอ้โอ้โอ้ กลับมาแล้วเลยล่ะ ลิ้นพันเลยไงล่ะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโอกาสหน่อย ขอแมตช์เดือดเดือดหน่อยดิ ขอแมทที่มันเร้าใจปลุกอะดรีนาลีนหน่อย อุ้ยอุ้ยหรือว่าจะเจอแล้ว หรือว่าจะใช่ หรือว่าจะใช่ หรือว่าจะใช่อุ้ยอุ้ยโดนแล้วโดนแล้วอุ้ยโดนแล้ว อุ้ยของแท้ของแท้ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ยเดี๋ยว เอาไปทำกันได้ด้วยเหรอ <laughs> อันตีตกหลุมโดนเข้าไป เอาล่วงไปเลย อุ้ยอุ้ย คนนี้ใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่นะ มีฝีมืออยู่นะ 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 นี่ นี่ โอ้โอ้ โอ้อุ้ย อย่าทำเกี้ยวกุดผมอย่าทำเกี้ยวกุดผม นี่ อุ้ยอุ้ยโดนโดนโดนชูด ตุ้ม หาย อันตีแม่งกวนตีนมากเฮ้ยข้างหลัง โดดวิ่งเอาเขาเก็บกล้วยพอดี โน ลูกชูด เดี๋ยวกดผิดต้องกระโดดก่อนดีวะ เดี๋ยวรวนรวนรวนหมดละรวนหมดละรวนหมดละ เราต้องไปข้าง โอ้ยไปข้าง ชูดไงล่ะ ชูด อืม ชูดต่อไม่โดน ลงมา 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 <laughs> มันวะเคี้ยวกุด โอเค ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าผมไปละบ๊ายบาย <laughs> ไม่เอ่ย